เจ้าหน้าที่เร่งกู้ซากเฮลิคอปเตอร์ตกที่จังหวัดยะลาเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง พันเอกสันทัศน์สุวรรณศิลป์หัวหน้าศูนย์การบินทหารบกพร้อมชุดซ่อมบำรุงทหารขนส่งกองพันทหารขนส่งซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบกและคณะ เข้าตรวจสอบและเก็บกู้ซากเฮลิคอปเตอร์เบล สองศูนย์หก หมายเลข สี่สี่หก พลรสองรอประสบอุบัติเหตุตกที่บริเวณสวนยางพาราท้ายหมู่บ้านปอเยาะหมู่ที่สี่ ตำบลใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลาจนเป็นเหตุให้ทหารได้รับบาดเจ็บสี่นาย ก่อนที่จะนำเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวกลับไปที่กองพันทหารขนส่งซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบกค่ายพหลโยธิน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี อย่างไรก็ตามทางพลโทประการชลยุทธแม่ทัพภาคสี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้สั่งการว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ให้งดใช้อากาศยานทุกชนิดในการเดินทางของคณะผู้บังคับบัญชาและการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่โดยให้ใช้รถยนต์เป็นหลักเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย